หัวหนึ่ง หัวสอง หัวสาม นี่ไงเล่นเป็นแต่ทำแต่งเป็นชุดนี้ หัวห้า นะหนึ่ง เฮ้ย ลูกกระสุนมันเบี้ยว สาม สี่ ห้า หกโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้มาอยู่ผมทางครับ ByFlukeZo นะเพราะวันนี้ผมก็จะมาแจก BlueStacks เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งผมก็ไป test มาแล้วนะ ซึ่งถ้าใครอยากดูว่าผมไป test มาแล้วหรือยังก็ลองกลับไปดู Highlight เมื่อคลิปที่แล้วนะ ก็นั่นแหละ คลิปนั้นแหละผมใช้ BlueStacks เวอร์ชันนี้ ซึ่งเราก็เข้ามาหน้าเว็บ BlueStacks นะก็ กดโหลดไปเลย มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ ก็นี่นะครับ เป็นเวอร์ชัน 5.2.110.1003 ครับ ก็เวอร์ชันนี้เลย มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ ก็เดี๋ยวผมจะลบแล้วก็ติดตั้งใหม่ให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ซึ่งผมก็ติดตั้งไว้อยู่แล้วแหละ แต่อยากลบโหลดใหม่ ก็สำหรับใครที่มีเวอร์ชันเก่าอยู่ใช่ไหมแล้วอยากถอนการติดตั้งก็ออกก็ มาที่ค้นหาครับ แล้วก็เขียนว่า Control Panel เนี่ย Control Panel แล้วก็มาที่ Program and File เอ๊ะ หรือบางคนตอนแรกมันอาจจะเป็นแบบนี้นะ กดถ้าเป็นแบบนี้คุณก็กดอันนี้ได้แต่ ใครอยากทำแบบผมก็กดคำว่า small นะ small ครับ ก็นี่ แล้วก็กด Program and File and Feature ไม่ใช่ and File พูดผิด แล้วก็มา คลิกขวานะ แล้วก็ uninstall เลย นี่ผมคือลบ ลงใหม่ให้ดูเลย อ้าว ตัวติดตั้งครับ นี่ก็ตัวติดตั้งนะ เราก็กดติดตั้งไปเลยนะ กลางมา ติดตั้งเลย ระหว่างนี้ก็รอนะ สำหรับใครที่ติดตั้งไม่ได้ก็ต้องปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะ เพราะมันเป็นไรไม่รู้ แอนตี้ไวรัสมันชอบเด้ง แต่ผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ เวอร์ชันนี้ก็เป็น 5.2.110.1003 นะครับ ก็ นะ ตามนี้เลย เวอร์ชันนี้ ก็มาดูการตั้งค่าครับ คือการตั้งค่าผมจะตั้งเป็น3นะ CPU พอเคยตั้งเป็น2แล้ว แล้วมันแหลก ไม่รู้เป็นไรความ แล้วก็อันนี้แรมก็4นะ อันนี้เขาเพิ่มมาใหม่นะ ซึ่งผมไม่รู้มันคืออะไร ปรับเป็นประสิทธิภาพสูงแล้วกัน แล้วก็กด ติ๊กเปิด High Frame Rate นะ แล้วก็ลากให้สุดไปเลย ปึ๊บแล้วบันทึกมาตรงจอแสดงผลนะจอแสดงผลก็ ผมเล่นเป็น 1920 x 1080 นะ แล้วก็ DPI 240 หรือใครหรือเวอร์ชันนี้มันมีแบบปรับ DPI เองได้นะเนี่ยถ้าใครอยากปรับเองก็กดกำหนดเองนะ แล้วมันจะมีให้ใส่อยู่ ประมาณนี้คือเขาเพิ่มมาใหม่แล้วก็มาตรง card capture นะ card capture ถูก <laughs> นึกว่าอ่านผิด card capture แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะก็มาปรับตรงนี้เป็น hardware recording นะ หรือ recording อะไร แล้วก็อันนี้เขาเพิ่มมาใหม่นะเป็น audio ก็คือ ถ้าเราอยากให้เสียงออกลำโพงเราก็กดไปนะว่าลำโพงเราอันนี้ ก็เป็นไมค์นะครับซึ่งผมจะตั้งเป็น default นะ ประมาณนี้ อันนี้เราก็ปิดไปเพราะไม่ได้ใช้ อันนี้ผมก็ปิดนะครับ ไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ปรับเป็น ASUS ROG 2 อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันคือปุ่มคีย์ลัด อันนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับสำหรับใครอยากให้ frame rate สูง ถึง200ก็ติ๊กอันนี้ได้แต่ผมไม่ติ๊กเพราะมันลบหน้าจอ มันจะเป็นจุดสีขาวๆก็เดี๋ยวเรา ไป ก็อย่างแรกเลยเราก็คลิกขวาที่ NVIDIA Control Panel ปรับให้ภาพมันคมยิ่งขึ้น อันนี้ผมก็อันแรกนะผมปรับเป็น Performance นะ ซึ่งคอมผมมันปรับเป็น Quality แล้วมันแหลก ไม่รู้มันเป็นอะไร ตอนนั้นมันปรับได้นะ Quality แต่ตอนนี้ปรับไม่ได้ผมเลยปรับเป็น Performance ถ้าสำหรับทุกคนมันจะเป็นอันนี้ใช่ไหมอันแรก เราก็กดมาตรงนี้แล้วลากได้ กด apply ไปก่อนแล้วก็มาตรงนี้ครับ ใครสำหรับใครยังไม่มีตรงนี้นะก็กด add แล้วก็นี่นะ BlueStacks Layer กดไปเลย อันแรกนะครับก็ที่ผมปรับนะก็คืออันเนี้ย Image Sharpening อะไร นะผมปรับเป็น30นะอันนี้คือความคมของเส้นนะ คือทุกคนจะปรับเป็นเท่าไหร่ก็ได้ถ้ายิ่งสูงแบบเนี้ยมันยิ่งเส้นยิ่งคม ยิ่งขึ้น แต่ผมจะปรับไว้ประมาณ 3-40 พอแล้วกันเราก็เลื่อนลงมานะหาคำว่า quality นะนี่ นะครับแล้วก็เราปรับเป็น high quality เราอันนี้ก็ VSync ก็ปิดนะครับ ออกไป แล้วก็ ไอ้ที่ใส่การ์ดจออยู่นี่ OpenGL นะ GPU ก็เราเลือกเป็นการ์ดจอตัวเองแค่นี้ประมาณนี้ ปรับในนี้นะ ซึ่งผมไม่ได้ปรับอะไรเยอะอยู่แล้วนี่ เดี๋ยวเราก็โหลด FreeFire แล้วเราก็เข้าไปดูกันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็โหลด FreeFire เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เราก็เข้าเกมเลย คือเดี๋ยวผมจะ กดคีย์ลัดนะปิดเสียง ก็ Ctrl Shift Z นะเผื่อใคร อยากใช้ตามอยากใช้ มันตั้งไว้อยู่แล้วแหละ พอเข้าเริ่มแรกแล้วมันเสียงเกมดังจัดเลย จะกดเข้าทีแทบสะดุ้ง ลืมบอกไปคลิปนี้ผมแจกการตั้งค่าด้วยนะ แล้วรอดูไป เดี๋ยวผมแจกเอง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะซึ่งผมจะแจก แบบนี้อีกเรื่อยๆนะถ้าแบบ มีอะไรดีๆใช่ ก็เดี๋ยวผมขอใส่รหัสก่อนแป๊บนึงโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อย ก็ เดี๋ยวผม อะไรแจ้งเตือนเยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวรอโหลดแพทด้วยนะ คือโหลดให้มันเสร็จๆไป ก็การตั้งค่าผมก็จะตั้งประมาณนี้นะก็คืออันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะ ก็คือตั้งแล้วต้องออกเกมด้วย ถ้าไม่ออกมันจะไม่ได้ อันนี้มุมมองผมก็ รอบๆ0อันนี้35อันนี้33อันนี้35อันนี้33ด้านนี้0อันนี้ประมาณสัก3อันนี้0นะประมาณนี้นะการตั้งค่าผมให้แคปอะไรก็แคปได้นะ อันนี้ผมก็จะเปิดเปลี่ยนอาวุธด่วนนะ เอาไว้สับปืน แล้วก็ อันนี้ทั่วไป ก็ไม่มีแล้วแหละให้ตรงปรับแค่นี้แหละ อันนี้ก็ปิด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  ปิด เพื่อมันไม่ให้เก็บของเอง อันนี้จะปิดหรือเปิดก็ได้แต่ผมเปิดเพราะผม ไม่อยากหยิบโทเค็นเองนะ อันนี้ภาพก็ปรับเป็นขั้นสูงอันนี้ผมปิดนะเพราะเครื่องผมมันไม่ไหว จริงๆ เปิดแล้วมันจะปิด Shadow อันนี้ฟิลเตอร์ผมใช้เป็นสว่างนะ สดใสสว่างเรียกสดใสตั้งนาน ที่ไหนได้มันสว่าง อันนี้เสียงเพลงก็สูงนะ เสียงเอฟเฟกต์11อันนี้เสียงคนพูด30อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วปุ่มไอ้ตั้งปุ่มยังไง ปุ่มก็ เดี๋ยวผมขอตั้งปุ่มแป๊บนึงนะเดี๋ยวตั้งเสร็จแล้วจะมาเปิดการตั้งค่าให้ดูนะ โอเคครับผมก็ตั้งปุ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ ปุ่มผมก็ตั้งประมาณนี้นะคือ ประมาณนี้เลย ก็ ลดแสง ลืมเพิ่มปุ่มเล็กหน้า เล็ก ก็ประมาณนี้นะสำหรับแกน x แกน y ผมนะผมก็จะแจกเลยนะก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะซึ่งถ้ามีแกน x แกน y ดีๆเดี๋ยวผมจะมาแจกใหม่นะ หรือมี BlueStacks เวอร์ชันดีๆมาใหม่เดี๋ยวผมก็จะมาบอกกันนะจะได้รับรู้กันเป็น ที่แรกนะคือ ก็นี่นะ แต่ผมตั้งให้ดูเลย ก็คืออันนี้ก็คือ 77.65 เหมือนเดิมอันนี้50อันนี้ก็ 0.11 นี่ก็ 1.11 นะครับ อันนี้ก็2นะเล่นบิต2นะผม ก็ประมาณนี้เลยนะ แคปได้นะ ถ้าอยากแคปก็แคปได้ ประมาณนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย ก็ ลืมบอกไปคือผมเล่นเป็น standard นะไม่ได้ smart นะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะไป test ในโซนฟรีสไตล์ให้ดูกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลยครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนฟรีสไตล์ที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมขอปืนกัน ก็เดี๋ยวเราจะไป test ยิงให้ดูนะว่าแกน x แกน y ผมมันดีหรือเปล่านะหรือว่า BlueStacks เวอร์ชันนี้มันลากง่ายหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมเล่นมันก็ลากง่ายนะ เนี่ยเห็นนะ นี่ไหม เนี่ย เบิ่มแต่ซองผม ยิงไม่ค่อยโดนหัวไม่รู้เป็นไร ไม่ค่อยได้จับซองเท่าไหร่ ยิงไม่ค่อยโดนนะ เนี่ยโดนแหละ คือระยะผมต้องได้จริงๆอะถ้าเล่นซอง ถ้าระยะไม่ได้มันก็ยิงไม่ได้ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งแล้วก็คือผมใช้เมาส์ Signal นะ เมาส์ Wireless Signal Wireless WG 900นะ ใครอยากหาใช้ตามก็หาใช้ได้นะซึ่ง DPI ผมใช้เป็น 1,600 นะ ประมาณนี้ เผื่อมีคนถาม ตอนนั้นจะบอกตั้งนานแล้วแต่ลืม เกินโกเองเกินปะละ นี่ไง เฮ้ยโดน ผมไม่โดน นี่แดงเถือกลูกซองด้วย ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ เอ้ย ทำไมมันยิงไม่ค่อยโดนเล่นตาแรก โดน มาเล่นดีๆละ นี่บอกแล้วอย่าให้เล่นดี คือถ้าเล่นดีมันก็ยิงคมแบบนี้ นั่น โม้ได้ไม่นาน นั่นหัวแตก นั่นโดนสวน เฮ้ย เสาไฟบังนั่น เฮ้ย นั่นไม่โดนเยอะ นั่นหัวหนึ่ง เฮ้ย หัวสอง หัวสามน้อง นั่นหัวแตกอุ๊ย เท่าที่ผมเล่นมามันก็ลื่นนะ ทุกคนว่ามันลื่นไหมถ้าลื่นก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ติดแล้ว ยิงปืนไม่ออก เบิ่มเอ้ยไม่ได้ระยะสู้ เอ้ยเข้าหัว อัดตัว เอ้ย นั่นหัวแตก นั่น ตัว เอ้ยโอ้โหโดนหลอย หัวแตก ก็ประมาณนี้นะสำหรับลูกซอง ซึ่งลูกซองผมอาจจะเล่นมึนๆหน่อยนะคือผมไม่ค่อยทำ แต่ก็จะฝึกเล่นอยู่ เอาตามที่ หัวสอง เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย อ๊บ อ๊บเอาโดนไหลแก ตาย เออ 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 ฝั่งไหน เยอะเหลือเกิน หัวแตก เฮ้ย เออ เออเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้เกือบแหละเกือบได้ช็อต นั่น โอ้โหมันเอาคนมาลูดอีกแล้ว เอาหัวหนึ่ง หัวสอง หัวสาม หนังหัว หนึ่ง หัวสอง หัวสาม สเต็ปนั่งด้วย นั่งแบบลากอ่ะ เอ๊ะคนนี้เล่นเป็นนะ แต่มันทำแต่งเป็นชุดนี้ นี่ไงเล่นเป็นแต่ทำแต่งเป็นชุดนี้ หัวห้า หัวหก น่ะเห็นไหม ถ้าเข้ามืออะลากอย่างง่ายอ่ะ เอาโดนมาแต่ตัว หัวเจ็ด แม็กหมด ไม่ต่อเนื่องเลย เดี๋ยวเล่นอีกสัก 2-3 ตาเฮ้ย เดี๋ยวผมจะไป จบปิดคลิปแล้วนะครับ คือถ้าเล่นนานๆ ถ้าอยู่อีกต่อไป คลิปน่าจะถึงชั่วโมง นะหนึ่ง เฮ้ยลูกกระสุนมันเบี้ยว สามหัว สี่ ห้า หก เอา หนึ่ง สอง เอาแม็กหมด หนึ่ง ไม่โดน สอง สาม สี่ ห้า หก เอาเข้าหัวแต่ไม่โดนตัวเม็ดหนึ่ง ถือว่านับเป็นหกหัวแล้วกันดู เจ็ด แปด แปดหัว โอเคครับผมก็ เป็นไงครับการเล่นใน BlueStacks 5ทุกคนว่าลื่นไหมครับสำหรับผมก็ ผมคิดว่ามันลื่นอยู่นะแล้วมันก็ลากง่ายด้วยเวอร์ชันนี้ คือถ้าเข้ามือแล้วอะแล้วมันลากง่ายมาก ก็ ประมาณนี้นะสำหรับเวอร์ชันนี้นะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปผมแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วไว้เจอกันครับคุณดู ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการตั้งค่าของผมนะก็ แต่ผมจะแจกเรื่อยๆแหละถ้าผมหาแบบได้แบบดีอ่ะ เพื่อหาการตั้งค่าดีๆได้นะก็ไปแล้วครับบายสวัสดีครับ